โอ้ยเสียแต่บ่มีผักเนาะแม่ ผักเกษตรมันแก่เบิดบ่แม่ น้องไม่ทำมาก สบายดีพี่น้องพบกับช่องน้องแคทคือเก่าในยามแลงๆ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง แกงรวม
มาแฮม
แกงชะมะปี
ใส่ลูกเอาหยัง
จุดจีจี้หล่อกับปูปลาแมงมัน วิญญาณงัว
สวัสดีปะลุงก่อนไหมสวัสดีปะลุงก่อน เอ้ยพ่อเสียหายไข่กะ บ่เบิ่งซะเอาไข่เลย สิเบิ่งอยู่ ว้า
สบายดีพี่น้อง โอ้ มาจกมาให้กู อย่ามาเรียกบังหน้าป้านักเลง
บ่ได้เอาติดมามาวะ
บ่ เอาเลยหมอเนี่ยบ่ยังบ่เอาได้ลงอยู่ ยังได้ดังตะตะอยู่
ลงไปหายนะ มันได้อยู่ซื่อๆไก่ก็พอแล้วอยู่ซื่อๆ
แปลว่ายังว่า แปลว่ามันยังว่าเมื่อกันยัง ประดำเลย
โดย
ถ้ามันแกงหน่อไม้นะคักกว่านี้ยังวะ
ไม่เกี่ยวเขานะ
อืม มันแซ่บแกงหน่อไม้ยามนี่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า หน่อไม้น้ำหมอกมันอ่อน
อืม
ทานกันเป็น
ง่าย เอาแรกเลย เอาหยังลูก
สบายดีป่ะลุงและ
หึ
หืม
เอาหยัง
มาแน่ใช่นะ
นะ
น้ำแก้วมาหวนหัวนะ
ฮ้อนกระด้นขึ้นไหมมันเย็น
มังห้อยนี่กะ สองหน่วย โอ้ย โอ๊ย
แป๊บเลยแหละ อืม
กระปุ้นนะคะแกงนั่นนี่นะมันแซ่บ
เยอะนั่นนะ แกงตัวน้อยๆทำอยู่นะ แกงตัวใหญ่
โอ้ยฮ้อนมาสิกินเย็นๆ
ปูมันก็แสบน้ำมันนะ
ตัวเนาะตัวใหญ่มันก็ว่าวเห็นบ่ มันบ่ได้มันได้มิ่นพี่ซะ ฮ้อน บัดยามมันเข้าหูพุ่น
ย่างคุกคุก เอาตรงนั้น
หักแล้วเนาะ จับติดกับบ่จับ
ระเบา เอาไว้ให้เจ๊นอนเกี่ยว ข้าวเดี๋ยวกลับไปไม่กี่ กลับไปแค่อาทิตย์เดียวเจ๊นอนก็กลับมาแล้ว กลับมาเป็นแม่สื่อ น้องมอส
อืม
บ้านเฮาเอิ้นเจ้าโคตรละบ่าว ทางไทยแม่สื่อเรา
เฮ้อ มา
ก็เลยว่าเขาให้ไปคอแหละ
ออกพรรษา <coughs> พอมันถามเอาเงินอัน
อืม
ขาหมูน้ำอา ของอาว่าสิซอย2,000อาหาให้เลยเด้อเงิน2,000น่ะก็ขายครึ่งซะ
เอ๊ะเห็นบ่ ขวดมาตัว มา มันเสร็จจะส่งมัน มีเก้าของแล้ว
ลวกลิ้น
ผัดไข่กินก็เป็น
ทุบจุหัวบักหลาน เขายังลายเป็นบ่ มันหมดแล้ว
แกเขาบางนั้นแต่แค่กิน
แล้วก่อนคือขางตัวนั้นแล้วผมจะขางพวกมันพักกันนะ แกะแกะ
แล้วก็เห็นตึงก็จะนอนในกลางเดือนช่องตึง เจ้าน้ำชาก็เกี่ยวน้ำละ
อุ้ย
ข่าวจากเมื่อนานาดู
อืม เขาจะคือแพงหลาย
ล้นไปแล้วก็เขาล้นมาพี่น้องเอ้ย
หลายแสน300ไปที่ไปที่กิน
หลายเท่าไหร่ ใช่ หอยนะ
น้องดำก็จะเกี่ยวข้าวพายเมื่อได้ส่งข่าวมาหน่อยเด้อ
แหละบ่แม่ บ่บักครับ
คนนะ ยัง
น้องมันนั่นแหละบ่
เขาคนหมายข่าวกองไว้ข้างหน้า
ลงมาได้บ่
ได้ลดลงอยู่
มาพอเจ้าให้มา ดีไปถิมา
มันให้อยากไปยังได้พี่น้องให้ไปงมปลา เอาเห็นปลาพายดำๆหลายหลาย พายจะไปงมตอนดำหน้า
มันน้ำแห้งอยู่
หนอนลงไหลครับ
ทั้งมันก็ยังไหลอยู่
เริ่มเลยเด้ เริ่มป่วนนะ โนโนโน อ่ะน่ะถอยหลังไปนะเบิ่งแน่ลูก
ตกลูกตกตก
เบิ่งแน่ลูกละ อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด พี่มาน้ำแม่พี่ป้าลุงจังเห็น สบายดีไปสบายดีอยู่หลังกล้อง มาพี่ มอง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  เต้ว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 
ก็ได้มากู้ไก่
อ่ะสบายดีเบิ่งดูบัดนี้ สบายดี
พอปิ้นไหลครับเบื้องเลย
มห้าล่าจะเขามาจับนะเดียวนี่นะ
สบายดี อ่ะสบายดีดูลูกล่ะสบายดีป้าลุงโดย
เอายังลูกเอายัง
มัน แซ่บ แม่แกงใส่หน่อยพอ
โอ้ยมันแกงแต่กระปูเท่านั้น
ของลูกของ
นี่นะ
กินแต่เอิกมันนี่นะอ่องมันก็บ่กินดอก
มันออกมาแล้วน้ำมันออกมา เออมันก็ออกคือกัน
อือหือ หายลูก
มันหัวกระล้นอยู่
แม่งยังจำในบ้านเนาะ
อืมโอ้ย
บ่เห็นลูกนั่นน่ะบ่เห็น บ่เห็นมักหลาได้นั่นน่ะ มักหลาสมาทั้งพี่สบายดีนะ
สบายดี
อืม
จะมาทางแก้เขา
อืม